ถ้าใคร่ครวญสักนิดจะไม่คิดสั้น ในปัจจุบันมีการฆ่าตัวตายกันมาก ดังที่เป็นข่าวในสื่อต่างๆเป็นประจำ สาเหตุที่ทำให้คิดสั้นถึงกับฆ่าตัวตายมีต่างๆกันเช่น เจ็บป่วยด้วยโรคที่รักษาไม่หาย มีหนี้สินล้นพ้นตัว เพ้อคลั่งด้วยพิษยาเสพติด อกหัก และที่น่าเป็นห่วงคือมีนักเรียน นิสิต นักศึกษาฆ่าตัวตายเพราะความเครียดจากการศึกษาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากทุกคนต่างก็รักชีวิต ดังนั้นโดยปกติแล้ว คนส่วนมากจะไม่ฆ่าตัวตายทันที ข้อมูลจาก 1667 ฮอตไลน์คลายเครียด ระบุว่า สัญญาณอันตรายของผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายมีดังนี้ 1. แยกตัวไม่พูดกับใคร 2. มีคนในครอบครัวฆ่าตัวตายมาก่อน 3. เคยพยายามฆ่าตัวตายมาแล้ว 4. มีแผนฆ่าตัวตายแน่นอน โดยดูจากการแจกจ่ายของรักของหวง พูดจาฝากฝังคนข้างหลัง จัดการงานหรือทรัพย์สินให้เรียบร้อย 5. เวลาพูดมีน้ำเสียงวิตกกังวล สีหน้าเศร้าหมอง 6. ติดเหล้าหรือยาเสพติด 7. ทรมานจากโรคจนต้องพึ่งยาเป็นประจำ และนอนไม่หลับติดต่อกันเป็นเวลานานๆ 8. ชอบพูดเปรยว่าอยากตาย ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปอีก รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความหมาย 9. อยู่อย่างโดดเดี่ยว ทำให้เหงา เศร้า รู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียวในโลก 10. ประสบปัญหาชีวิต เช่นสูญเสียคนรักกระทันหัน ล้มละลาย เป็นโรคที่รักษาไม่หาย พิการจากอุบัติเหตุ 11. มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เสมอ ที่น่าระวังคือเมื่ออารมณ์เปลี่ยนแปลงอย่างหน้ามือเป็นหลังมือ จากซึมเศร้าหรือหงุดหงิดมานาน กลับดูสบายอกสบายใจอย่างผิดหูผิดตา ช่วงนี้แสดงว่าเขารวบรวมความกล้าและตัดสินใจได้แน่นอนแล้วว่าจะฆ่าตัวตาย ถ้าผู้ใดมีสัญญาณดังกล่าวมานี้ ญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิท ควรจะดูแลคนผู้นั้นอย่างดี คอยอยู่เป็นเพื่อนพูดคุยอย่างใกล้ชิด พูดให้กำลังใจเพื่อให้คลายความเครียด ความเศร้า ความเหงา ความกังวล สาระที่ควรกล่าวถึงเพื่อปลอบใจหรือเตือนสติผู้ที่คิดจะฆ่าตัวตายมีดังนี้ 1. ในโลกนี้มีใครบ้างที่ไม่เคยผิดหวังเลย ใครเล่าจะได้สมหวังดังปรารถนาทุกครั้ง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่เป็นไปตามที่เราคิด แต่เป็นไปตามที่มันจะเป็นแม้สิ่งที่เราไม่ชอบและไม่เห็นด้วยเลย มันก็เกิดขึ้นได้ คนที่ผิดหวังจึงมีอยู่นับล้านล้านคนทั่วโลก มิใช่มีเพียงเราคนเดียว ความผิดหวังเป็นของธรรมดาในโลกนี้ ดังนั้น ท่านจึงกล่าวว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่ความสมหวัง การรู้จักทำใจเมื่อผิดหวังต่างหากเป็นความสุข 2. การซักผ้าด้วยน้ำเน่า มีแต่ทำให้ผ้าสกปรกมากยิ่งขึ้น เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ ฉันใด การฆ่าตัวตายไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่เป็นการเพิ่มปัญหา เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ ฉันนั้น ในทางโลก ผู้คนจะดูหมิ่นหรือนินทาว่าคิดสั้นหรือสิ้นคิดส่วนในทางธรรมเพียงแค่คิดฆ่าตัวตายก็บาปแล้ว ไม่ต้องกล่าวถึงการลงมือกระทำเลย 3. การฆ่าตัวตายไม่มีประโยชน์เลย ศัตรูจะชื่นชมสมน้ำหน้า แต่ญาติมิตรจะเสียใจและอับอายขายหน้าทำให้ลูกที่ยังเล็กต้องเป็นกำพร้าไร้ที่พึ่งพิง ทำให้พ่อแม่ที่แก่เฒ่า หูตาไม่ดี ต้องลำบากขาดคนดูแล 4. ท่านกล่าวไว้ว่า ชีวิตนี้สั้นนัก ถึงไม่มีคนฆ่าก็ต้องตายเองอยู่แล้ว จะฆ่าตัวตายทำไม แต่ความดีสิ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ เมื่อไปทำลายร่างกายซึ่งเป็นเครื่องมือทำความดีเสียแล้ว จะใช้อะไรทำความดีเล่า 5. โลกนี้แปลเปลี่ยนอยู่เสมอ ในยามค่ำคืน ยิ่งดึกก็ยิ่งมืด แต่เมื่อมืดถึงที่สุดแล้ว แสงสว่างจะเริ่มปรากฏ ชีวิตคนเราก็เช่นกัน มีความสุขและทุกข์สลับกันไป เมื่อทุกข์ถึงที่สุดแล้ว ความสุขจะเริ่มปรากฏ ชีวิตนี้ยังมีหวัง แม้ทุกสิ่งจะสูญสิ้นไปแล้ว แต่อนาคตยังอยู่ จงทำใหม่ สร้างใหม่ 6. ชีวิตนี้มีความตายเป็นที่สุด คนเราจะไม่ตายด้วยความพยายามใด ความพยายามนั้นหามีไม่ อย่างไรก็ตาม การเดินทางบนถนนชีวิต ซึ่งเริ่มต้นที่เกิด สิ้นสุดที่ตายนี้ แม้จะถึงจุดหมายช้าไปบ้างก็ไม่เป็นไร ไม่เสียหายอะไร มีแต่ได้กำไร จึงไม่จำเป็นต้องรีบแซงคนอื่นเพื่อไปให้ถึงที่หมายโดยเร็ว 7. เมื่อฆ่าตัวตายจิตย่อมเศร้าหมอง เมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว ทุกขติเป็นอันหวังได้ ทุกขติได้แก่ที่เกิดอันชั่ว ซึ่งมากด้วยทุกข์ เช่น นรก ทุกข์ในโลกนี้ล้วนเป็นของเล็กน้อยเมื่อเทียบกับทุกข์ในนรก การฆ่าตัวตายเพื่อหนีทุกข์จึงเป็นความหลงผิดอย่างมหันต์ 8. ความเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่สูงค่าเพราะได้มาโดยยาก ดังอุปมาว่า แอกซึ่งมีช่องเดียว ลอยไปมาตามยถากรรมด้วยแรงคลื่นลมในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ทุกร้อยปี เต่าตาบอดตัวหนึ่ง จะโผล่ขึ้นมาสู่ผิวน้ำคราวหนึ่ง โอกาสที่เต่าตาบอดนั้นจะสอดคอเข้าไปในแอก ซึ่งมีช่องเดียวนั้นเป็นของยากฉันใด การเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นของยากฉันนั้น ฝุ่นซึ่งติดอยู่ที่ปลายเล็บมีประมาณน้อย เมื่อเทียบกับแผ่นดินใหญ่ฉันใด สิ่งมีชีวิตทุกชนิดยกเว้นพืช ที่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อย สัตว์ที่กลับมาเกิดเป็นอมนุษย์มีมากกว่าฉันนั้น กว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์ช่างยากเย็นแสนเข็ญเช่นนี้เอง เมื่อได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว ทั้งยังได้พบพระพุทธศาสนา นับว่าเป็นโชคดีอย่างยิ่ง สมควรที่จะใช้ชีวิตร่างกายที่ได้มาโดยยากนี้ บำเพ็ญประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นให้มากที่สุด หากฆ่าตัวตายย่อมเสียชาติเกิดและตายเปล่า เมื่อไม่มีสิ่งที่ชอบ จงมอบใจให้สิ่งที่มี มัวหลงปองของที่ไม่มี มีแต่ทวีทุกข์ฟรีฟรี